ท่านผู้ชมครับ คู่เอกของวันที่ 13 นะครับ คู่เอกของวันที่ 13 ถึงเมื่อเดียวเราไปเยี่ยมโหนดบิดเบี้ยวหรือว่าโหนดน้ำสามชาย ขายโคสามพอ ชอชายมาแล้วนะครับ แถวนี้เรามาแลโหนดหลังขาวแสนเชิงเล็กของน้องน้ำเพชร น้องเจ้านาย ทุ่งจันหอม จังหวัดตรังนะครับ ตัวนี้ครับ ต้องชมเขานะครับ เราแลโคนเขา แลเขาก็ดี ทำให้เรารู้ว่าวัวมันอายุตรงจังหู้แล้วนะครับ นี่ครับ เป็นวัวค่อนข้างจะอายุมาก วัวไม่ใช่เข้าสู่วัยชรานะครับ วัวยังชนได้นี่แหละ <laughs> ที่บ้านนายหัวโดมนะครับ มันกี่ปีได้นี่ป้าลุง
ประมาณ 10 ปี
10 ปีนะครับท่านผู้ชมครับ ก็เป็นวัวที่ค่อนข้างจะน่าจะชนมากี่วัวแล้วนะ
เจ็ด
ครับ
เจ็ด
เจ็ดวัวชนมาใช้ได้แล้วครับท่านผู้ชมครับ ชนมาเจ็ดวัวแล้วครับ ลูกไข่ลูกไรกันลายหมดแล้ว <laughs> นี่ไข่ลายนะครับ ครับ ก็เคยมาชนเสาธงไหมครับ
สองหน
สองหนนะ
ชนะแม็กนัมกับนายลอกข้าว
ครับ ชนะแม็กนัม ชนะไอ้ลอกข้าว ครับ ของนายหัวเชียรนะ ครับ ท่านผู้ชมครับ ก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับ มันผ่านรวดฉกาจฉกรรจ์มาเพ ครับ โหนดหลังขาวแสนเชิงเล็ก ที่ผ่านมาเราชนเงินล้านมาหลายครั้งนะ
ทุกครั้ง
ทุกครั้งนะครับ ครับ เป็นวัวที่ชนเงินล้านมาทุกครั้ง ครั้งนี้นะชนน้อยกว่าเพื่อน 900,000 นะ ครับ แต่ว่ากว่าจะถึงวันชนก็น่าจะถึงล้านก็ได้นะ <laughs> ครับ ท่านผู้ชมครับ มันชนเงินล้านทุกครั้งนะครับ ไม่ใช่ธรรมดาทีเดียวครับ นี่คือโหนดหลังขาวแสนเชิงเล็ก ถึงจะชนกับโหนดน้ำสามชาย ขายโคสามพอ ชอชาย เมื่อเดียวที่เราไปก็กำลังซ้อมเขาอยู่พอดีนะครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เรามาแลคู่ชนกับน้องน้ำเพชร น้องเจ้านาย นายหัวโดมมาเยี่ยมมั้งไหม
อยู่นี่
มาอยู่นี่เลยนะ ครับ แต่ออกไปข้างนอกมาเดี๋ยวนะ ครับ ท่านผู้ชมครับ กะทีมงาน กะนายหัวโดมนะครับ กะนายหัวโดมมาอยู่ช่วงนี้นะครับ ครับ ก็ขอเชิญท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ มาเป็นกำลังใจคู่เอกชนกัน 900,000 บาทนะครับ ระหว่างโหนดหลังขาวแสนเชิงเล็กตัวนี้ครับ ชนกับโหนดน้ำสามชาย เรื่อยบิดเบี้ยว ขายโคสามพอ ชอชายนะครับ